มือขับซานี่ อันนี้มือ ขับซานี่ใช่ไหมพี่ มือขับซานี่คันใหญ่ครับนี่ เหลือ เขาคัดมาหมดแล้ว1 2 3นะเนี่ยครับรอบสุดท้าย ปั่นโคกทุเรียน ใช้รถคันเล็กนะ Kubota KX 033นี่ตัวใหม่ เดี๋ยวมาชมกันครับนี่ โอ้โหคาดเบลด้วยพี่นาน มันใช้เวลาปั้นโคกกี่นาที แบบนี้เนี่ย
อ้าวพี่สมบัติพร้อมไหมคะ อ้าวเริ่มแล้วนะคะขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็วให้พี่
คนแรกครับมี3คนสุดท้าย
สถานีที่4นะคะซึ่งสถานีนี้นะคะก็จะเป็นการ
บรรยากาศครับนี่
โคกทุเรียนนะคะซึ่งเป็น
เอาลูกพี่มาเนี่ย
เอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีนะคะ อ้าวเริ่มแล้วนะคะเวลา
สัญญาณมาแล้วครับ
เดินแล้วนะคะสำหรับสถานีที่4ปั้นโคกทุเรียนนะคะ เอาแล้วนะคะ
เอาแล้วบาเนี่ย
ต้องบอกว่าเรื่องของการ
มาดูครับใช้เวลากี่นาทีนะครับชิงแชมป์จังหวัดจันทบุรีนะ
ไปนะคะโดย
งานปั้นโคกนะแข่งขัน
สูงนะคะ
Kubota
อยู่ที่
รถขุดครับ
60 เซนนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ100 เซนนะคะหรือว่า1 เมตรนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พี่สมบัติกันนะคะ
เสียใจด้วยครับอาจารย์ตกรอบครับวันนี้ ตกรอบมาไม่ทันครับ
นะคะ
เขานัดจังหวัดจันทร์ครับไประยอง เอามาดูคนนี้ครับปั้นโคกมาเนี่ยคนแรก
เรียกได้ว่า
โอ้
เทคนิคนะคะแต่ละคน
คนเก่งเนาะขับคันใหญ่คันเล็กเขาคล่องหมดเนาะ
สมบัติเองก็เช่นกันนะคะขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว
เอามาดูกันใช้เวลากี่นาทีพี่น้อง
สู้นะคะโอ้โห มาแล้วนะคะ
โอ้เร็วมากเอา
พี่สมบัติก็พยายามที่จะ ปั้นเป็น กองดินขึ้นมานะคะ
โอ้รถใหม่มันเงียบอย่างงี้เนาะนี่ โอ้บิดบิด
แล้วต้องบอกว่าตัว 033
มาแล้วเนี่ย อาจารย์
ทำงานไวมากๆค่ะจะเห็นว่าพี่สมบัติเนี่ยมีการ
อาจารย์คล่องมากเลย
เนี่ยทำเป็นโคนเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็
มาดูเทคนิคแต่ละคนนะเนี่ย
เนี่ยมาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกนะคะที่ค่อนข้างทำงานได้แม่น
โอ้รถใหม่สวยคนขับก็รอวันนี้
เนียบนะคะงานปั้นโคกที่ไหนก็ขอให้บอกเราเลยนะคะสำหรับตัว KX033
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่สมบัติเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้นะคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วโอ้เร็วมากเนี่ย
ตั้งใจมากนะคะ อ้าวขอเสียงกองเชียร์เลยค่ะพี่สมบัติสู้สู้
โอ้ เร็วมาก อาจารย์ขับเร็วมากเนี่ย คล่องปึ๊ดเลย
ตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายของกองเชียร์แล้วนะคะ
โอ้เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
หมดแล้วนะคะขอเสียงหน่อย
สุดๆครับ โอ้เร็วมาก
นี่เป็น
ปึ๊บ
ท่านแรกไหมที่เข้ามาปั้นโคนตรงนี้ใช่ไหม
แล้วต้องได้ตามระดับที่คุย ที่แจ้งกติกาด้วยพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งว่าเด้อ จะตรงไหมกัน ปึ๊บปึ๊บ ผ่านไปแล้ว3 นาที เอาบาดเนี่ย หมุนปึ๊บ หยุดปึ๊บ
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โชคคะ
นะฮะก็ยังเดินไปเรื่อยๆเวลาก็เดินกันไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ละเริ่มลมแต่ลมอ่อนนะฮะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
โอ้โหท่านแรกนี่ นะครับ
ปึ๊บ
เราให้ท่าน มีเวลาใช้เวลาตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับแต่ท่านจะกำหนดว่าท่านเองได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ
โอ้แสดงว่าชำนาญมากครับแกคล่องมากเนี่ย นี่สู่วิธีการปั้นแล้ววะเนี่ย
เวลานั้นเรามีให้เหลือเฟือนะครับ
นี่
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วไหมคะพี่โชคคะ
นะฮะ ตอนนี้เริ่มเป็นองค์ปฐมเจดีย์และบอกพระทราย
ปึ๊บ
เรียกว่าจริงๆอันเนี้ยไม่ได้แบบไม่ได้ต้องทำเวลาได้เร็วก็คือต้องทำเวลาได้เร็วด้วยแหละแต่ว่า
ฮะ
โอ้เร็วมากพี่น้อง
ใช่เพราะ
ก็สำคัญ
ฝีมือบวกเวลา
ใช่
ฝีมือต้องบวกเวลาด้วยนะฮะ
อันนี้จะยากขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับเรื่องของงานปั้นโคกทุเรียนนะคะ
เน็ต ครับ
เอา
ต้องใช้ฝีมือแล้วก็บวกเวลาลงไปหน่อยนึงนะครับ
ปั้นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว
แต่พี่ท่านแล้วแต่เวลาใครจะดีกว่าใครนะครับ
ยกเสร็จแล้วแล้วปั้นไปเนี่ย
เป็นผู้ที่เข้าชิงทั้ง3ท่านนะฮะ
พี่สมบัติเป็นยังไงบ้างคะพี่แววเป็นยังไงบ้างคะพี่โชคคะ
ปึ๊บ
ยอด ต้องบอกว่าเมื่อวานกรรมการเราได้ลองทำนะคะสำหรับปั้นโคกทุเรียนนะ ก็ใช้เวลาประมาณนึงเลย
เข้าสมุดปั้นแล้วครับเนี่ย
ประมาณ
นะคะ
พอประมาณเราบอกเลยพอ
เอา
ใช่เพราะว่าเราอาจจะ
รอ
มาดูเทคนิคของแต่ละคนนะเนี่ยครับ
พี่สมบัตินะคะก็เห็นว่า
ต้องได้ตามกติกาที่คณะกรรมการเขาแจ้งด้วยนะพี่น้องเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่า
ให้ตรงให้เป๊ะนะ
เรื่องเวลากับ
อันนี้เขาเรียกนมสาว
เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง
เวลาดีแต่ต้องดูผิดไปด้วยว่าตามที่เรากำหนดไว้ใช่ไหม
ตามที่กติกากำหนดครับ
ส่ง ได้ที่ ของเจ้าหน้าที่กำหนดหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ทั้งเวลา
ฮะ
ทั้งระยะ
โอ้โห
ซึ่งมาตรฐานตอนนี้เราก็คือจะต้องเป็นแบบว่า
เริ่มเนียน
สูง60 เซน
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้แกว่ายังไม่ได้ขอแต่งอีกนิดนึง
แล้วก็ 1 เมตร
โอ้โหเรา ถือว่าแม่ เนียนนะครับ
สมบัติบอกว่างานสบายนะคะแกปั้นมาแล้วไม่รู้กี่โคกนะคะตอนนี้นะคะ เอาละค่ะต้องบอกว่า
อาจารย์ว่าพอแล้ว
K033 เนี่ยกับการปั้นโคกทุเรียนเนี่ยเป็นงานคู่กันเลยนะคะ
อาจารย์ว่าพอแล้ว
โอ้
สำหรับเมืองจันทบุรี
นะครับ
เรียบร้อยนี่ครับ
โอ้โห
เอา
เรียบร้อย
สำหรับพี่สมบัตินะคะ
จอดแล้วที่
เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ตรวจความเรียบร้อยนะฮะ
ใช้เวลาไปนะคะ
อันนี้
นมสาว
อันนี้ก็เรียกหนุ่มสาวนะพี่เนาะ
โอ้โห
เนี่ยกรรมการก็วัดแล้วครับเนี่ย
ยังไงก็ได้เบียร์กินแล้ว ยังไงก็1 2 3อ่ะยังไงได้เบียร์แล้ว
กรรมการนะคะเป็น
กรรมการกำลัง เริ่มจะปวดหัวตรงนี้แหละ ทุกท่าน
ขึ้นมา
อีกแล้ว
เดี๋ยว
ฮัลโหลเทส อยู่ไกลเกินไป
ระดับน้ำ
ไกลขนาดนี้
ไอ้บอยมันดูมีระดับน้ำด้วย มีระดับน้ำด้วย
นี่ครับ ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ นี่ นี่ โอ้